สวัสดีครับพ่อพี่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้าน ไอตะวันนะครับพอดีมื้อนี้เข้ามาในตลาดนะครับ ก็เลยแวะมาออก TJ9 ฟาร์มนะครับ มา บ่ได้เบิ่งบ่ได้เข้ามาโดนแล้วนะครับ มื้อนี้มาซื้อยาไก่นะครับ ก็เลยตามคำขอนำนะครับ เพราะว่ามี หลายๆคนนะครับคอมเมนต์มาว่าให้แวะเข้ามา TJ9 ฟาร์มแหน่นะครับ ผมก็ <laughs> เลยลวงเข้ามานะครับ สำหรับอยู่ข้างหน้าผมนี่นะครับ พระเอกของคอกนี้เลยนะครับ KF31 นะครับ ล่าสุดอัปเดตล่าสุดมื้อนี้วันที่อะไรมื้อนี้26บ่25หรือ26เนาะ26มีนานะครับเอ้ย กันยานะครับโอ้ผิดนะกันยา68นะครับ KF31 นะครับ ช่วงนี้ก็4โมง 4โมงแลงนะครับ เพิ่นกินอาหารแล้วนะครับ ล่าสุดเลยนะครับโอ้ยสี KF31 สุดยอดเลยนะครับลำตัวลำคิงเพิ่นนะครับ บ่เฒ่าเลยงัวตัวนี้ อายุหลายคักอะเด้พี่น้อง KF31 นี่ <coughs> เบิ่งนะครับเนี่ย ปานเพิ่นอยู่ขาเพิ่น <coughs> ลูกเพิ่นหลายๆตัวนะครับสังเกตได้ง่ายนะครับลูก KF31 สิมีอยู่ระหว่างไอ้ให้มันคนกับขี้ตะแล <laughs> ขาวๆนะ แล้วก็ปานอยู่นะครับ เสียงไก่หนวกห้วยเด้อพี่น้อง ถ่ายเพิ่น KF31 นะครับ โอ้โลคอกสองคอกเป็นคอกเดียวกันนะครับเลยกว้างนะครับ เอ้ย สุดยอด ของกระดูกนะครับ เพราะนั้นยังรีดน้ำเชื้อได้อยู่เด้พี่น้องสำหรับ KF31 ได้ประจำเลยนะครับแข็งแรงนะครับ แต่ละคลิปก็สิบ่ให้มันยาวปานใดนะครับผมสิถ่ายหลายๆโตนะครับถ่ายเร็วๆเนี่ยว่ามันก็สิ4โมงแล้วนะผมก็สิพากลับไปเกียงงัวอยู่ KF31 เอ้ยนะครับ บ่อิ่มบ่เหรอ ยืนโซโลเลยเพิ่นว่าเอาอาหารให้แล้วนะครับเพิ่นหั่นจั่งใดกินบ่อิ่ม รอเฟี้ยงบ่ ยาวใหญ่นะครับลำตัวยาวแห้งนะครับ KF31 ลูกเต็มบ้านนะครับร้านก็สิ <laughs> หลายคักอยู่ดอกนะครับ เพราะว่า ลูกสาวยังเพิ่นก็สิหลายแล้วนะครับ อยู่บ้านผมก็มีพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งที่เป็นของครูไพบูลย์นะครับเพิ่นก็เฮ็ดใส่เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงแล้วก็รับจ้างผสมให้ชาวบ้านนะครับเป็น KF31 คือกันนะครับเป็นลูก KF31 เดี๋ยวมื้อใดว่างๆผมสิแวะไปถ่ายอยู่นะครับ เพิ่นก็ <laughs> พอได้ใช้ย้อนอยู่พุ่นนะสำหรับพ่อพันธุ์เดี๋ยวนี้งัวราคาบ่แพงนะครับคนก็ บางเทื่อเขาก็ใช้บริการงัวไอ้ พ่อพันธุ์นำบ้าน อาศัยว่ามันอันนี้นำเนาะ จัดการง่ายเนาะครับ บ่ต้องจับสัตว์ยากนะครับ แต่ว่าน้ำเชื้อนี่ก็คือว่าแหละครับ ผู้ใดที่มักแบบของแท้นะครับ กระดูกโครงสร้างใหญ่ๆเลยเนาะครับ พันธุ์แท้ งัวนอกนำเข้านะครับ เขาก็นี่สัตว์เลยนะครับ ผสมน้ำเชื้อนะครับ ผสม กีบขาเพิ่น โอ้ย ยอดเลย สุดยอด สุดยอด นะครับ มาแวะเข้ามาแล้วมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ หลายๆคนก็อยากเห็นนะครับ ว่าล่าสุดเป็นจั่งใดแล้วนะครับ สำหรับ KF31 นะครับ ผมบ่ได้มาโดนแฮงนะครับ ประมาณ 3-4 เดือนบ่ <laughs> มื้อนี้ก็สิเข้าปลายปีแล้วพี่น้อง กันยาแล้วนะครับ ว่าแม่น 26 แล้วมื้อนี้ คันจำบ่ผิดนะครับ จำบ่ผิดนี่ก็ขอโทษเด้อพี่น้อง กันยา 68 โอ้ สีเพิ่นเข้มขึ้นนะครับ ผมว่ามันสีเข้มนะครับ มันสิเข้าฤดูหนาวนะครับ มันก็สิเริ่มเข้มขึ้น เพื่ออิหยังล่ะ ให้มันสัตว์ อันนี้ก็ <laughs> ขั้วโลกก็สร้างไขมันไว้สู้กับฤดูหนาวนะครับ แต่ว่าบ้านเฮามันบ่มีหนาวดอก <laughs> แต่ว่างัวเพิ่นก็สีก็เปลี่ยนธรรมดานะครับ เพิ่นสิขยับโตยากๆแหน่อยู่เด้ ตามที่ผม ยามเพิ่นย่างกึกๆๆๆ เพิ่นโตใหญ่แฮงนะครับ ประมาณพัน ตะกี้เพิ่นว่าเคยชั่งตอน 2-3 ปีที่แล้ว 1,200 โลนะครับ ซุมื้อก็สิบ่หลุดหั้นดอกนะครับ แต่งัวเพิ่นก็บ่ให้อ้วนแฮง เขาบ่ได้ให้อัดหลายแฮง เบิ่งแต่เพิ่นกินบ่อิ่ม เพิ่นยืนแนมเบิ่งเขา สโลว์อยู่ อ้าว นะครับ ก็บ่อยากให้มันยาวแฮงแต่ละคลิปนะครับ อยากเอาจัก 5 นาทีนะครับ ถ่ายให้เบิ่งเนาะ พอหอมปากหอมคอนะครับ สำหรับผู้ที่คิดฮอดนะครับ อยากเห็นตัวจริงเขานะครับ ผู้ที่ผสมไว้ มีลูกมีหลานเพิ่นเนาะครับ อยากเห็นพ่อพันธุ์ตัวดังของ TJ9 ฟาร์มนะครับ KF31 นะครับ ก็เดี๋ยวผู้ใดสนใจน้ำเชื้อเพิ่น เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรเพิ่นลงนำนะครับ สำหรับเบอร์โทรของ TJ9 ฟาร์มนะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ หากถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามให้นำ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ สวัสดีครับ